สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เคเช่นเคยแล้วก็คลิป Situationship นะคะ คลิป Situationship นะคะ EP น่าจะ 334 ไหม มันก็จะเป็นการสับไพ่เนาะตัดออกมาครึ่งหนึ่งแล้วก็อ่านเป็นเรื่องราวมาดูกันว่าวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของใครนะคะ ขอ energy น่ารักน่ารักได้ไหม ขอ energy น่ารักน่ารัก ขอดูซิว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นเรื่องราวของใครนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มเลย เขามีกำแพงใจสูงมาก แม้กระทั่งตอนนี้ที่เขาเจอแล้วก็รู้จักคุณแล้วเนี่ย สานสัมพันธ์กับคุณแล้วอะไรเงี้ย เขาก็ยังเป็นคนที่เหมือนตั้งกำแพงไว้ ตั้งกำแพงใจไว้สูงมาก แล้วก็ใช้เหตุและผล ควบคู่ไปกับหัวใจในการดำเนินความสัมพันธ์ นะคะ เขาเป็นคนฉลาดแล้วก็เก่งมาก โดยเฉพาะในเรื่องการวางแผน การตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญ หรือว่า ด้วยไพ่ King of Swords เนี่ย คือเขาอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับ เป็นผู้นำด้วย ทำงานอยู่ในตำแหน่งที่สูง แล้วก็ช่วยคิดให้คำปรึกษา ช่วยในการตัดสินใจให้กับเรื่องของที่ทำงาน เรื่องความสัมพันธ์ เรื่องของคนอื่น เรื่องเพื่อน เรื่องครอบครัว เรื่องอะไรอย่างเงี้ย คือเขาเก่งมากเลยในเรื่องของการ make decision หรือว่าการตัดสินใจนะคะ แล้วก็การวางแผนอนาคต วางแผนเรื่องส่วนตัว เป็นคนที่ชอบวางแผนทุกเรื่องเลยในชีวิต นะคะ ตามหน้าไพ่แล้วก็ เขาเป็นคนชอบอากาศเย็น ชอบอากาศหนาว หรือชอบสีฟ้า สีเขียว สีชมพู สีขาว สีดำออกเทาๆ อะไรเงี้ย ชอบ แล้วก็รักสัตว์ด้วย ตามหน้าไพ่นะ ในขณะที่คือของในฝั่งของคุณน่ะ คุณก็คือพร้อมมาก คุณมีหน้าที่การงานที่ดี ไม่ทุกข์ร้อนในเรื่องของเงิน หรือว่าสุขภาพคุณ แฮปปี้กับชีวิตไพ่ Queen of Pentacles ค่ะ อันนี้คือไม่ได้โกหกเลย คือแบบ คุณแฮปปี้กับชีวิตมากๆ แล้วก็อยู่ในจุดที่พร้อม บางคู่บางคนน่ะ คิดว่าคุณน่าจะมีข่าวดีเรื่องของ ถ้าไม่ใช่เรื่องของแบบข่าวดีเรื่องหน้าที่การงาน การได้ตำแหน่งเพิ่ม หรือว่าได้โปรเจกต์ใหม่ๆ ที่มันจะส่งผลดีในอนาคตของคุณอะนะ เกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งงานนะ คุณต้องมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการ มีลูก มีเด็ก หรือว่าได้เลี้ยงสัตว์ที่คุณอยากเลี้ยงอะไรเงี้ยค่ะ บางคนก็ได้เลื่อนขั้นได้ตำแหน่ง คือคุณแฮปปี้มากกับช่วงชีวิตในตอนนี้ คุณอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรได้นะคะ เขาอะที่เขามีกำแพงใจอะไรเงี้ยเขาผ่านอะไรมาเยอะมากเขาเคยเจอคนที่ ไม่ดีไม่น่ารักกับเขาแล้วก็ทำให้เขารู้สึกว่าการที่เขาทุ่มเทในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไปเขาไม่ได้อะไรกลับมาเลยด้วยไพ่5เหรียญเนี่ยคือบางคนน่ะเขากับแฟนหรือว่าคนรักที่ผ่านมาของเขาอ่ะเขาให้จน คนคนนี้เขาไม่ใช่คนที่จะทุ่มเทหมดหน้าตัก สมมติมี10เขาเคยให้ คนในอดีตของเขาแฟนเก่าหรืออะไรเงี้ยให้ถึงขั้น5คือ เขามี10เขาให้5คือเขาให้ครึ่งนึงเลยนะ อาจจะเป็นการช่วยเหลือ support หรือ whatever หรืออะไรก็ตามที่เขาสามารถทำได้ในฐานะคนรักอะ่ะคือเขาทุ่มเทมากเวลาเขามีความรักอะไรเงี้ย นั่นแหละก็คือเขาเคยทุ่มเทกับความรักมาก่อนแล้วเขาใช้สมองคู่กับหัวใจใช่ไหมทำให้แบบคือเต็ม10แล้วเขาให้5คือก็แปลว่าทุ่มเทมากแล้วอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ผิดหวัง สุดท้ายแล้วเขาก็เหมือนกับ เขาไม่เจอคนที่ใช่สักที ที่ผ่านมา แล้ว คุณน่ะตามหน้าไพ่คุณก็รู้เรื่องนี้ด้วยว่าเขาเจออะไรผ่านอะไรมาแล้วตัวคุณเองก็เหมือนกับ คือคุณน่ะ พร้อมเนาะที่จะสานสัมพันธ์แล้วก็ทุ่มเทในความสัมพันธ์ใช่ไหม แล้ว เมื่อคุณได้ทำความรู้จักเขาแล้วก็รู้อดีตเขาอะไรเงี้ยมันเลยทำให้คุณรู้สึกว่า งั้นก็แปลว่าเขาไม่พร้อมมีความรักอะดิงั้นก็แปลว่าเขาไม่พร้อม ที่จะรักใครหรองั้นก็แปลว่าเขาไม่อยากแต่งงานหรองั้นก็แปลว่าเขาไม่อยาก มีความรักครั้งใหม่หรอไม่ยอมเปิดใจใช่ไหมอะไรประมาณเนี้ยแล้วคุณก็เลยรู้สึกว่าแล้วอย่างนี้ ความสัมพันธ์เนี้ย มันจะพัฒนาไปอยู่จุดไหน มันก็เหมือนกับ heading nowhere หรอแบบ เพราะว่าเอาจริงๆคุณก็ค่อนข้าง คุณรักตัวเองเป็นแล้วคุณก็รัก คุณค่อนข้างรักแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเองแล้วก็ให้เกียรติตัวเองคราวนี้พอมาเจอสถานการณ์เนี้ยมันเลยทำให้คุณแอบมีคำถามในใจอะว่า แล้วเรื่องของเราอะมันจะเป็นไปได้ ถึงขั้นไหนแค่ไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าสิ่งที่เขาเคยพบเคยเจอมาในอดีตอะมันทำให้เขามีกำแพงสูงมากเลยในเรื่องของความสัมพันธ์อะไรเงี้ย เขาเองก็ยังตอบไม่ได้นะคะว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะพัฒนาไปถึงจุดไหนแค่ไหนถึงขั้นแต่งงานไหมหรือว่าย้ายไปอยู่ด้วยกันไหมหรืออะไรแต่ว่า สิ่งที่เขา คือก่อนที่เขาจะเจอคุณน่ะ ก่อนที่เขาจะเปิดใจหรือว่าทำความรู้จักคุณหรือก่อนจะเจอคุณน่ะ มันก็มีคนเข้ามาพยายามคุยกับเขานู่นนี่นะเรื่อยๆ ตั้งแต่เขาเลิกกับแฟนเก่าแต่ว่าตัวเขาอ่ะ ไม่อยากที่จะเปิดใจ อีกแล้วเหนื่อยมากเจอเรื่อง toxic มาเจอเรื่องที่น่าปวดหัวเจอเรื่องที่มันแบบ มันต้องเคลียร์ให้มันจบนู่นนี่กับคนเก่ากว่ามันจะจบได้มัน toxic มากด้วยไพ่ดาบอะนะคะแล้ว พอมีคนเข้ามาคุยเข้ามาจีบหรืออยากให้เขาเปิดใจเขาก็แบบไม่เอายังไม่พร้อมไม่อยากเปิดใจไม่อยากเปิดใจอะไรเงี้ย ตัวคุณเองอะคุณก็มีปณิธานในใจของคุณว่าถ้า มีคนเข้ามาแล้วชีวิตไม่ดีขึ้น แบบไม่ได้ทำให้มีความสุขมากขึ้นไม่ได้สนับสนุนกันทางใจไม่ได้ให้กำลังใจกันอะไรอย่างเงี้ย ทำเข้ามาแล้วก็ทำให้ปวดหัวคุณก็ไม่อยากเปิดใจเหมือนกันคุณรู้สึกว่าคุณก็อยู่คนเดียวของคุณแบบนี้คุณก็สบายดี แต่พอคุณสองคน มี mindset ที่มันคล้ายกันเนาะจิตมันก็ดึงดูดกันแบบ energy ก็เท่ากันนะนั่นก็คือเขาไม่อยากเสียใจและผิดหวังอีกแล้วเลยไม่อยากเปิดใจคุณ รู้สึกว่ารักแท้มันหายาก รักแท้คนที่จริงใจซื่อสัตย์ให้เกียรติเราอะไรเงี้ยทั้งต่อหน้าลับหลังมันหายากจังเลยคุณเองก็เกือบจะหมดหวังเหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่าโอเคถ้ามันจะไม่มีอ่ะอยู่คนเดียวก็ได้อะไรเงี้ยณโมเมนต์นั้นแหละที่ทั้งสองคนคิดว่า ไม่เอาแล้วกันอยู่ไปแบบนี้แหละใช้ชีวิตของเราไปมันเป็นโมเมนต์ที่คุณได้พบแล้วก็ได้เจอกัน ตอนที่คุณพบเจอกับเขาคุณอาจจะ คือต้องบอกก่อนว่าตอนที่เจอกันตัวเขาไม่ได้มองหาความรักหรือความสัมพันธ์เลย เขาใช้ชีวิตของเขาแล้วก็ตั้งใจเลยว่าโสดดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยอยู่ไปแบบนี้แหละอยู่ไปแบบโสดๆทั้งที่ต้องการความรักนี่แหละ เขามีปณิธานอย่างนี้ในขณะที่ตัวคุณน่ะ วันที่คุณเจอเขาอ่ะคุณอาจจะไป ช้อปปิ้ง ไปออกกำลังกายไปซื้อของ ไปหาอะไรกินนอกบ้านไป ทำอะไรเกี่ยวกับตัวเองอ่ะ ไปทำสวยทำศัลยกรรมทำสปาไปนวด ไปทำผมไปตัดผมใหม่ไป ออกกำลังกายอะไรเงี้ยค่ะคุณวันที่คุณเจอเขาอ่ะคือวันที่คุณไปทำอะไรเหล่านี้เกี่ยวกับตัวเอง วันนั้นแหละ เขาก็เลยรู้สึกว่า ไม่ได้แบบ ปล่อยคุณไปไม่ได้คือต้องทำความรู้จัก มันเหมือนแบบเหมือนเพลงแบบอย่างเธอแค่มองไม่ได้หรอกลองไม่ได้ละ ให้มองอย่างเดียวไม่ได้หรอกพบคนโดนใจอย่างเธอถ้าไม่คุยกับเธอฉันเสียดายของปล่อยเธอผ่านไปไม่ได้หรอกให้มองอย่างเดียวไม่ได้หรอกก็คือ เขาเจอแล้วเขาก็ชอบเลยก็ตกหลุมรักแล้วก็ อยากทำความรู้จักอยากคุยด้วย แล้วก็รู้สึกว่าไม่คุยไม่ได้คุณมีความน่ารักบางอย่างในโมเมนต์นั้นวันนั้นคืนนั้นที่คุณเจอเขา คุณทำอะไรบางอย่างแล้วคุณ มันเป็นโมเมนต์ที่คุณแบบ น่ารักมากในสายตาเขาจนเขาต้องอยากรู้จักอะคือถ้าตามหน้าไพ่ก็แบบ feel แบบสมมุติเนาะเจอในร้านอาหารหรือที่บาร์หรืออะไรเงี้ยเขาก็แบบ ชนแก้วหน่อย <laughs> คืออยากรู้จักอยากทำความรู้จัก มากๆคุณมีความน่ารักบางอย่างอะณวันนั้นโมเมนต์นั้นนาทีนั้นชั่วโมงนั้นที่คุณเจอกัน แต่ในขณะที่เขารู้สึกแบบเนี้ยคุณกลับรู้สึกว่า ไม่อยากเปิดใจไม่อยากทำความรู้จัก รู้สึกว่าวันนั้นน่ะไม่ได้อยู่ในมูดที่จะทำความรู้จักใครไม่อยู่ในมูดที่จะแบบดีดาอาราเล่หรือว่า energetic อะไรเงี้ยคุณรู้สึกว่าวันนั้น เป็นวันที่คุณเหนื่อยไม่อยากคิดอะไรอยากวางทุกอย่างลง ความรู้สึกเหมือนเวลาเราทำงานเหนื่อยๆแล้วอยากกินชาบูอะ อะไรอย่างเงี้ยตามหน้าไพ่นะแต่เขาอะชอบคุณมาก แล้ว เขาก็เลยเหมือนกับ หลังจากเขาเจอคุณใช่ไหมเขาก็ไปจัดการตัวเองเคลียร์ตัวเองเรื่องอะไรเก่าๆคนเก่าๆหรืออะไรที่มันแบบ มีไว้ในชีวิตเราไม่ดีอ่ะเขาก็ไปจัดการเคลียร์ตัวเอง ในขณะที่ตัวคุณน่ะ ความรู้สึกที่มันมีในใจเกี่ยวกับเขาอ่ะมันค่อยๆมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆทุกวันทุกวัน เค้กไม่เห็นเหตุผลว่าเพราะอะไรเค้กไม่รู้ว่าเขาทำอะไรหรือเขาจีบคุณยังไงหรืออะไรนะเค้กไม่เห็นแต่ว่าเค้กรู้แค่ว่าตัวคุณน่ะมีความรู้สึกให้เขามากขึ้นเรื่อยๆทุกวันทุกวัน <laughs> เขาชอบคุณมาก แล้วเอาจริงๆเขาน่าจะตกหลุมรักคุณตั้งแต่แรกด้วยซ้ำอ่ะแบบคือชอบตั้งแต่แรกไม่พอนะพอยิ่งรู้จักก็ยิ่งรักอ่ะแบบความรู้สึกรักความรู้สึก ที่มีให้คุณอ่ะมันมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆทุกวันทุกวันเลยในขณะที่ตัวคุณอ่ะจำได้ไหมว่าไพ่ใบแรกของคุณเป็นไพ่ Queen of Pentacles แล้วพอยิ่งรู้จักเขา ทุกวันทุกวันแบบเวลามันผ่านไปอ่ะคุณก็ยิ่งรู้สึกแล้วก็ยิ่งแบบมั่นใจกับตัวเองอ่ะในใจอ่ะว่า นี่แหละคนที่ใช่ ถ้าที่ผ่านมาความรักมันไม่ work อ่ะวันนี้เข้าใจแล้วว่าทำไมที่ผ่านมามันถึงไม่ work เพราะ เมื่อเราเจอคนที่เขาเกิดมาเพื่อเราอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันจะลงล็อกมันจะเข้าที่เข้าทางจังหวะมันจะได้มันจะใช่ทุกอย่างมันแบบ มันจะชัดไปเองทุกๆอย่างเลยค่ะแล้วคุณก็รู้สึกว่า ภาพเขามันชัดมากเลยในใจในหัวในอนาคต คือคุณเห็นแล้วแบบ คุณมองเขาแล้วมันแบบ คนนี้แหละ แบบเนี้ยความรู้สึกเนี้ย เขารู้สึกว่ากับคุณน่ะ ทุกอย่างมันเป็นไป โดยอัตโนมัติเป็นไปตามธรรมชาติไม่ต้องฝืนตัวเองไม่ต้องพยายามอะไรมากไม่ต้องสร้างภาพไม่ต้องเสแสร้งด้วยแล้วในขณะที่ตัวคุณน่ะ คุณรู้สึกว่าเขาอ่ะเป็นคนที่จริงใจกับคุณมาก ไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไรเลยแล้วก็ไม่ได้เหมือนกับเข้ามาคุยกับคุณเพื่อหวังเฉพาะบางเรื่องที่มันเป็นผลประโยชน์เช่นเรื่องของความสัมพันธ์ลึกซึ้งหรืออะไรอย่างเงี้ย คือคนมันชอบกันมันก็ต้องมีเรื่องนี้แต่ว่า คือมันดูออกนะว่าเขาเข้ามาเพราะว่าเขาจริงใจเขาชอบเราเขาให้เกียรติเรา แล้วมันก็แบบผสมผสานไปกับความต้องการทุกๆเรื่องมันเท่าๆกันไปหมดอะไรเงี้ยคือคุณมันเห็นได้เลยอะไรเงี้ยว่าเขาไม่ได้หวังผลประโยชน์อย่างอื่นที่มันแบบแอบแฝงในเชิงที่มีความคิดที่ไม่ดีหรือมีความตั้งใจที่ไม่ดีอะไรเงี้ยคือคุณรู้เลยว่าเขาเข้ามาแบบที่ทุกอย่างมันพอดีแล้วมันใช่ไปหมดเลย อะไรที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มีปัญหา เขาจะตัดทิ้งหมด เขาจะตัดทิ้งเลย ใครอะไร เรื่องไหนที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้พัง หรือว่าเกิดปัญหาขึ้น เขาจะ ตัดไฟตั้งแต่ต้นลม เขาจะแก้ แก้ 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 ในขณะที่ตัวคุณน่ะ คุณรู้สึกว่า เขาเป็นคนที่ เมื่อก่อนตอนที่คุณเด็กกว่านี้ หรือว่าอายุน้อยกว่านี้ หรือที่ผ่านมาในอดีต คุณอาจจะต้องการคนที่ พูดจากับคุณหวานๆ หรือว่าแสดงความรักในแบบที่ว่าพูดออกมา หรือทำอะไรที่มันโรแมนติก หรือเหมือนพระเอกในนิยายในซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย แต่พอคุณได้เจอเขา คุณเลยเข้าใจคำว่าการรักด้วยหัวใจและสมองควบคู่กันไปมันดีมาก บางวันบางโมเมนต์เขาก็น่ารักแล้วก็โรแมนติกกับคุณ บางวันบางโมเมนต์เขาก็จริงจัง แล้วก็อยู่ในโหมดที่ คนเป็น คนที่เขาแบบ มีเหตุและผลในการดำเนินชีวิตอะ พูดและคิดและตัดสินใจและสื่อสารกับคุณออกมาในแบบที่เขาเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ย มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่ามันเป็นการ mix เป็นการผสมผสานที่มันลงตัวมากในตัวเขา เขาชอบนะเวลาที่เห็นคุณยิ้ม หรือว่าทำอะไรแบบเด็กๆ หรือว่าทำอะไรที่มันตลก หรือเวลาคุณหัวเราะ เขาชอบมาก เขารู้สึกว่า เขาดีใจแล้วเขาก็ยินดีมากๆเลยที่เห็นคุณมีความสุขเวลาที่อยู่กับเขา หรือว่า เขา happy อะที่เมื่อคุณมีเขาแล้ว แล้วเขาก็มีคุณ แล้วคุณก็มีความสุขอะไรอย่างเงี้ย ในขณะที่ตัวคุณน่ะ คุณรู้สึกว่าการที่ได้สานสัมพันธ์กับเขาใช่ไหม เวลาที่ได้ใช้เวลาด้วยกันน่ะ มันมีค่ามาก แล้วมันก็ happy มาก แต่ในขณะเดียวกันเวลาที่เขาแยกไปใช้เวลากับงานกับเพื่อนของเขา หรือว่าเวลาส่วนตัวของเขา แล้วคุณก็ได้ไปเที่ยวไปทำกิจกรรมไปทำอะไรของคุณ หรือว่าอยู่กับเพื่อนคุณอะไรเงี้ย เวลาที่เราแยกกันน่ะ มันดีมากเลย มันทำให้เรามีพื้นที่ส่วนตัว แล้วก็มันทำให้เราสองคนคิดถึงกัน เนี่ย เขา happy มากเลยนะ เวลาที่คุณยิ้ม เวลาหัวเราะ เวลาที่เขาเห็นหน้าคุณดีใจอะ แบบ สมมุติว่าเขาซื้อของมาให้แล้วคุณดีใจอะ หน้าคุณมันจะเป็นประกายอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ตาก็จะเป็นประกาย เขาก็จะแบบชอบมาก happy ที่จะเห็น moment นั้น หรือ เวลาหิวข้าวมากๆแล้วไปกินข้าวกันแล้วสั่งอาหาร แล้วพออาหารมาวางแล้วหน้าคุณก็แบบ พิซซ่ามาแล้วอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะยิ่งเขา happy มากเวลาที่เห็นคุณ มีความสุข เตรียมตัวเลยนะ ตอนนี้คุณคิดอะไรอยู่ในใจ คุณคิดเรื่องเกี่ยวกับอะไรอยู่ แค่ยกตัวอย่าง เช่น คุณกำลังคิดเรื่อง ความสัมพันธ์นี้มันจะพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่ง แบบตึ๊บหนึ่ง step หรือคุณคิดเรื่องของของขวัญของมีค่า แหวน หรืออะไรที่มันเป็นคำสัญญาที่มันแบบ commit มากๆ ยิ่งใหญ่มาก เช่นคำขอแต่งงาน การย้ายไปอยู่ด้วยกันนู่นนี่ คือสิ่งที่คุณคิดอยู่ในใจอะตอนเนี้ย คุณคิดเรื่องอะไรอยู่ ลองดู มันจะเกิดขึ้นนะ เขาจะถาม เขาจะพูด เขาจะขอ เขาจะบอก ภายในตามไพ่ก็คือภายใน 8 นาที 8 ชั่วโมง 8 วัน 8 สัปดาห์ นะคะ หรือ สิงหากันยา 2 เดือนนี้ที่ตามหน้าไพ่ที่เห็น สิงหากันยา มกราสิงหากันยา เป็นเดือนที่สำคัญมากๆ เมษาด้วยก็ได้อะ มกราเมษา สิงหากันยานะคะ ไพ่หมดแล้ว ต้องร้องเพลงนั้นแล้วแหละ ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุดท้าย อยากเป็นคนที่ เนี่ย ขอให้ได้ energy ดีๆ มาอ่านในวันนี้ก็ได้ energy ดีๆ มา ก็แฮปปี้มาก ขอให้ทุกคนแฮปปี้ แล้วก็ขอให้ เรื่องราวดีๆแบบนี้เกิดขึ้นกับทุกๆคนเลยนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย